ครับบรรยากาศมานาครับ นี่ก็น้อง น้องสาธารณะน้องไทยบ้านครับ นาเพิ่นไถไปแล้วครับ อันนี้ของบ่าวเปียกยังบ่ไถครับนี่ครับนู่นขึ้นไปเทิงๆบุญพี่น้อง สูงสูงพุ่นยังบ่ไถเลย มื้อนี้ มาเบิ่งนาครับ แต่ว่ากับแปลนดีอยู่แต่ว่าข้างบนนี่หกไร่พี่น้อง ว่าสิมา ตัดหญ้านะ ปีนี้จักสิว่านเอาหรือ สีดำหรือสีโยนเอาบ่รู้ครับพี่น้องปุ๋ยกับแพงหลายครับย่านได้ ว่านเอาอยู่ ครับมื้อนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ทั้งไก่ทั้งไก่เด้อพี่น้อง พ่อกับบ่าวเปียกมื้อนี้ครับ มื้อนี้มานะพี่น้องครับ มาถังข้างในคณะ <laughs> จุใส่ครับใส่อ่อนพี่น้อง <laughs> โอ้ย คักขนาดครับมื้อนี้ สั่งเพิ่นพี่น้องใส่อ่อนใส่งัวครับ พูดนะพี่น้อง โอ้มันสิเบิดบ่นี่ครับพี่น้องมันคือหลายแท้ เป็นครั้งแรกเด้อพี่น้องครับ จุใส่นี่ครับ เอาขออนุญาตแต่ง แก้วกันเนาะเอา แต่งแก้วครับพี่น้อง อันนี้ เป็นเพี้ยแท้เด้อพี่น้องเพิ่นให้ครับ ลูกค้าประจำเพิ่น <laughs> กินยำใดก็แซ่บยำนั่นพี่น้อง ประเภท ของงัวงัวนี่ครับ โอ้เพี้ยแท้วันนี้มันเป็น <laughs> มันเป็นเพี้ยแท้อยู่ครับ แต่ว่าแม่ค้าเพี้ยแท้ ปานฉี่งัวหน่อยเนาะนี่เนาะ <laughs> โอ้ เป็นไงเนาะแนวกวางกับบ่ได้ออกมาบาทนึงตายบ่ คักบ่ มึง เขียนอีเล่โอ้ มันเป็นจังซี่บัดนี้ว่ามันกองขี้ ควายหน่อยงัวหน่อยก็คักตัวนี้ มันของแท้อย่างไรเนาะไม่ค่านี่เนาะ โอ้ มามา อันนี้ใส่แก่พี่น้อง ปาดเบิ่งก่อนดู พี่น้อง อันนี้มันใส่อ่อนเด้อพี่น้องเพียอ่อนๆแล้วลองเบิ่งก่อน รีดเอาครับ พูดนะ นี่ถ้าได้เพียแบบนี้โอ้ยสุดยอดเบิดเมืองเลยพี่น้อง ทั้งแซ่บ เอา ดึงออกก่อน ดึงเพื่อมารีด รีดเอาเพียอ่อนได้พี่น้อง พุ่นน่ะเหนียวตึงๆ โอ้มันนี่ดึงออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แป๊บนึงเด้อครับ เอาพริกผงใส่ ให้มันจัดจ้านเนี่ยเผ็ดๆหน่อยนึงครับตามด้วยข้าวคั่วพี่น้อง อยากให้มันข้นๆก็ ใส่ข้าวคั่วหลายๆครับ เอาเบิดรส นี่ค่ะของเสียบพี่น้อง <laughs> ขาดอันนี้บ่ได้ ผงนัว น้ำปลาครับพี่น้อง เอาเพียวเพียนั่นข้นๆ ของแท้ว่าสั่นแม่ค้าเพิ่นให้มาว่ามันขี้งัว มันก็ขี้งัวคักนี่แหละพี่น้อง <laughs> นี่ละ ผ้าประจำมาให้มานาครับ ต้องผ้าดวงนี้น้ำพร้อม ง่ายๆพี่น้อง แก้วสูตรบ่าวเปี๊ยก เอา ผักชี ขาดบ่ได้นี่คือ บีครับพี่น้องบี เพิ่มความขม มา โอ้เบิ่งพี่น้องบาทนี่ มันจังบ่บาทนี่ มามามาที่นี่ครับ เอาส่วนใดก่อนล่ะ ขออนุญาตล้างมือก่อนพี่น้องเหนียว เนาะ โอ้ น้ำด้วยใกล้นี่พี่น้อง โอ้ย โอ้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  โอ้ อยาก
เรื่องนี่เนาะนี่เนาะ
นี้ โอ้ย บ่ไหวละบาทนี้เปียกเบิดละบาทนี้โอ้ โอ้ โอ้ย ครับพี่น้อง ตะลิงมันสัน ขอบสามันสันน่ะ โอ้ยโอ้ยเปียกเบิดละเอาขออนุญาตหลายๆเด้อครับพี่น้องเปียกจังซี่ก็ได้ แซ่บคือเก่าละ <laughs> มา เอาพี่น้องนี่เบิ่งครับ ใส้อ่อนพี่น้องโอ้ย สั่งเพิ่นหลายมือละเพิ่นหนักบ่มีครับ อืม โอ้ อยู่ยากละบาดนี่ ใคร ว่ามานะครับ เปียกแล้วก็เย็นดีคือเก่าหั่นละสิไป <laughs> ทางข้างในข้างหน้าก็ได้ เอาตัดไว้ก่อนดูโอ้มันมีกรรไกรเนาะ กรรไกรคือมันตัดหวะ ได้บอก มันซื้อมากรรไกรมาอยู่ เอาก่อนพี่น้องโอ้พี่น้อง ลืมลืมลืม จัดบักสองสาวก่อนพี่น้อง <laughs> เอาเอา เป็กก่อน โอ้ จุดจวดแน่พี่น้อง โอ้คักคัก โอ้ พันพี่น้องมา แต่ก่อนเป็นสามสิบกีบเนาะมื้อนี้พันใส่ครับ บอบออกอาละวาดแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า อืม ดึงไขมันออกก่อนนะ มันก็สิแซ่บครับพี่น้อง ไข วางไว้นี่ก่อนไว้ให้ เอาส่วนนี้ไว้นี่ก่อนเนาะ ไข่พี่น้อง พี่นะ เป็นแต่เฮ็ดยากนี่นาปีนี้ครับอันไหนกับแพงเบิด ปุ๋ยกับแพงค่ารถกับแพง ค่ารถไถพี่น้อง อืม อืม ขออนุญาตเสียงรถพี่น้อง มันเป็น คูสะหลวง เพิ่นกับมานาคือกันครับ โอ้ โอ้ มันคักบ่ ฉลองดูปีนี้ มันคือแพงแท้อันใดก็แพงแต่ว่าเขาถืกนี่นะ ปุ๋ยก็แพง ค่ารถก็แพงเพราะว่าน้ำมันขึ้น แต่ว่าเฮ็ดก็พอได้กิเฮ็ดพอได้ไว้ได้กินซื่อๆดอกพี่น้องบ่เฮ็ดหลายครับ ผู้ใดเฮ็ดหลายขาดทุนไปหาละ อันนี้บ่าวเปียกเฮ็ด ประมาณสี่ไร่ครับ อืม โอ้คักมื้อนี้ เพิ่นว่าผีปอบออกออกกลางเว้นเด้อมื้อนี้ อืม มันเป็นหมด เอา โอ้ แก้วกับคนอุตัวดีขนาดพี่น้อง เจอเพียวอันบ่ เอานี่ออกก่อนนะนี่ น้องคันเบานี่ออกก็ มันอยากยากเนี่ย มันเป็นไข่ ต้องใส่เพิ่นขาไว้แต่ดึกนะตัวนี้นะใส่นี่ครับเลย อยากมีไข่เนี่ย อืม อืม โอ้ หอมปีครับ หอมแบบเงาอ่ะ เอาโอ้ จะหนัก จัดหนักจัดเต็มเลยพี่น้อง เหนียวบ่พี่น้อง นี่ของแท้ครับเพีย มาบัดนี้พี่น้อง ลอกไข่มันออกละพี่น้องเดี๋ยวเหลือเต้นี่ เหลือแบบนี้พี่ เหลือใส่ล้วนๆเลยโอ้เหนียวขนาดเนาะ อืมมีตัวเดียวนี่ก็มาแล้วมึงเนี่ย มาบอกนี่นะมีเพียอยู่เหลืออยู่ป่ะอืม โอ้ จัดหนักเลยพี่น้องเอ้ย มาให้มานามือเนี่ย <laughs> อืม โอ้คำสุดท้ายพี่น้อง อืม ว่ามันใส่เหลือแต่แค่เพียมันเหนียว โอ้คักคักครับพี่น้อง เป็นเทื่อแรกครับที่จุใส่พี่น้อง ยินแต่เพิ่นว่าจุใส่มันแซ่บโอ้ บ่คิดว่ามันสิแซ่บปานนี้ ใส่อ่อนๆเนาะพี่กับพี่อ่อนๆเป็นงัวน้อยเด้พี่น้อง พี่มันเหนียวปานนี้เนาะ ครับ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับพี่น้องครับ บ่เปียกมาให้มานามื้อนี้ก็ มีแนวกินอันนี้ล่ะมาต้อนพี่ต้อนน้องครับ คลิปหน้า บ่เปียกก็สิหาแนว ที่พี่น้องแซ่บๆที่อยากกินกับบ่าวเปียกนะมาให้เบิ่งครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวเปียกขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ